หนึ่งขบวนอะไรครับ สองห้าเก้าครับหลีกสองห้าเก้าครับ รับทราบ ขอรอสองห้าเก้าบางการมาสองครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องหนองปลาดุกชาแนลนะครับ วันนี้นะครับขบวน สองห้าเก้า นะครับล่าช้า ร้อยกว่านาทีเลยนะครับทำให้ต้องมาหลีกกับขบวน สองห้าสี่ ที่ชุมทางหนองปลาดุก
สองครับ สองห้าสี่กำลังเข้าครับ พอรอขบวนสองห้าเก้า เดี๋ยวพี่ไปเข้าทางประธานประดุกครับสองห้าสี่กำลังเข้าหลีกรอครับ
เดี๋ยวขบวน สองห้าสี่ นะครับจะเข้าหลีกที่ทางสองนะครับให้กับขบวน สองห้าเก้า นะครับ สองห้าเก้า มาทางประธานนะครับ สำหรับขบวน สองห้าสี่ นะครับวันนี้ทำขบวนโดยอาร์มสตรอง สี่สองสองหนึ่ง นะครับ รุ่น เอ เอช เค นะครับ กำลังจะเข้าประแจหมายเลขแปดนะครับย่านชุมทางหนองปลาดุกนะครับเพื่อเข้าทางสองนะครับหลีกให้กับ ขบวนธรรมดาที่ สองห้าเก้า นะครับ สองห้าเก้า จะมาทางประธานนะครับตอนนี้จอดอยู่นอกเสาแล้วนะครับ
ติดท้ายพ้นข้าสายเมืองการเลย ขอรอสองเก้ารอหน้ารับเขตสักครู่ครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ประแจนะครับหมายเลขสิบนะครับ ได้กระชาก ประแจนะครับ เพื่อให้ขบวน สองห้าเก้า นะครับเข้าที่ประแจหมายเลขสิบนะครับแยกออกจากทางประธาน แยกออกจากทางประธานนะครับเข้าสายกาญจนบุรีนะครับ
เบาครับเบา แล้วทำไมพี่เอ๋มีปัญหาอะไรไหม ครับ นครปฐมสองห้าแปดไปแล้วหนึ่ง แปดห้าหนึ่งดี ครับผมดี
ครับตอนนี้ขบวน สองห้าสี่ นะครับก็เข้า ที่ทางสองเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรารอขบวน สองห้าเก้า นะครับจะเข้ามาวิ่งเข้าทางประธานนะครับแล้วจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ครับตอนนี้ขบวน สองห้าเก้า นะครับกำลังเคลื่อนตัวออกจาก ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนขบวน สองห้าเก้า นะครับ เปลี่ยนจากทางประธานนะครับแยกขวานะครับเข้าสายกาญจนบุรีนะครับ เราไปรับชมกันนะครับพอขอรอต้องหักขวานะครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ หากและชอบคลิปนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ หนองปลาดุก ชาแนล